โย่สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับอยู่กับเกม Blox Fruits นะครับผมและวันนี้ผมได้ request ผลเสือเข้ามานะครับผมก็คือเป็นผลเก่าแล้วล่ะ และมีน้องๆนะครับอยากเล่นผลเสือแล้วก็ถามพี่ผลเสือเนี่ยมันเล่นยังไง ผมเห็นพี่มีตัวผลเสืออยู่ ช่วยสอนทีได้ไหม อันนี้ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่เซิงช่วยเซิงอะไร เชิงสอนนะครับ เพราะว่าอ่าผมจะบอกแค่คร่าวๆ แค่กด spam skill รัวๆก็พอนะครับสำหรับอ่าเจ้าผลเสือเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยแค่ spam skill แล้วก็ถอยรอ skill แค่นั้นเองนะครับผมจะมีแค่ skill ที่ใช้ก็คืออ่า skill หนึ่ง สอง สามแล้วก็อ่า skill F นะครับเพราะว่า V ไม่ต้องไปสนใจมันเพราะว่า V มันเป็นแปลงร่างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราอ่าเล่นแบบ combo เนี่ยก็ก็ต้องใช้แต่ผมบอกว่าเลยอ่าเป็น เป็นผู้เล่นใหม่ๆ หรือว่าแบบฝึกเล่นอย่างเงี้ยผมแนะนำให้แปลงเป็นผลเสือตลอดเวลาดีกว่านะครับ เพราะว่าเราสแปมอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าเราต่อ combo นะ เพราะว่าสแปมทีนึงอะดอกหนึ่งนะดอกละสองพันกว่าสองพันกว่านะครับตอดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายนะครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ เมื่อกี้นี้ตัวนี้มันยิงกีตาร์ใส่ผมนะ โอเค มา ลุย มันไม่ยอมเล่นกับผมว่ะดูดิมันหนีอย่างเดียวเลยดูดิโอ้โหแล้วยิงกีตาร์ใส่กูทำเพื่อ หนีอย่างเดียวแล้วจะหนีทำไมแล้วจะยิงกีตาร์ใส่ทำไม ไม่เข้าใจเนี่ยโอ้โหหนีไปโลกสามซะมั่งดูทรงแล้วอะ ไม่ทันว่ะ ยังไงก็ไม่ทัน ไม่ทันว่ะ ไม่ทันไปละมันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองยิง skill ดูครับ ถ้าถึงก็โอเค โอ้โหไม่ถึงด้วย skill ยิงไม่ถึงโอ้ยเหี้ยมันหนีกูทำไม ลากกูมาอย่างไกลเลย โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ เห็นมีคนมาบวกบวกกันอยู่แล้วก็เข้าไปอยู่ในอ่า safe zone นะครับ นี่คืออะไรอ่ะอ้าวสวยเปิด พี พี เปิด พี พี เอาเอาเอาต่อ combo ไม่ติด <laughs> เฮ้ยกด skill ไม่ติด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับ เดี๋ยวผมอ่าขอเป็น ลอง combo ดูก่อนกันแล้วกัน เพราะว่าผม combo ไม่ค่อยติด อุ้ยดูดไม่โดน ดูดไม่โดน แต่พุ่งโดนครับ พุ่งโดนอย่างนี้ก็ดึงเข้ามา แล้วก็ตายสวยดีครับหนึ่งตัว ห้าวเน่ ทำอะไร ยืนกันทำอะไร โอ้ยไอ้โปไอ้สัตว์หนีโปไอ้เหี้ยโปไอ้เหี้ยตัวนี้ก็โปมั้งเนี่ย skill โหลดไวยังอ่ะไอ้เหี้ยไวยังอ่ะไวเกินไอ้เหี้ย skill มึงโอ้ยเหี้ยโอ้ตายกูแตก เรียบร้อยแล้วก็พุ่งอีกรอบนึงเป็นไงไอ้เหี้ย โปไอ้สัตว์โปจะจัด ไอ้เหี้ยอันนะเดี๋ยวลองดูนะครับ skill แม่งโหลดไวมาก คือเดี๋ยวผมเปิด พี พี ออกไปนะดูนะแม่งต่อยผมสองรอบเว้ยไอ้เหี้ยมึง เกินไป ไอ้เหี้ยดูดลงมาต่อยดูดิเชี่ยต่อยครึ่งหลอดไอ้เหี้ยดูต่อยกูอีกแล้ว โอ้โหต่อยอีกแล้วไปไงอ่ะไอ้เหี้ยเกิดไฟเหี้ย กูไม่เล่นกับมึงหรอกไอ้สัตว์สภาพไอ้เหี้ยโหลดไวเกิน โอเค มาครับหนึ่งหนึ่งมา แปลงร่าง ช้างเจอเสือ ช้างเจอเสือเป็นไง ช้างตัวนี้มันคือมันมันสแปมอย่างเดียวเลยนะมันกระโดดตุ้มแล้วมันก็เดี๋ยวผมคอยดูนะผมโดดเข้าไปมันจะ skill ใส่ เนี่ยเห็นปะ <laughs> มัน spam skill อย่างเดียวเลยพอผมเข้าไปหาปุ๊บ แม่งแม่งเดี๋ยวแม่งก็หนีเห็นปะไอ้เชี่ยแม่งหนีดูดิ <laughs> ดูดิมาเข้าไปปุ๊บมัน spam skill เข้าไปปุ๊บแม่ง spam skill ใส่ มาดิสแปมจะสแปมเป็นไงอะกลัวปะล่ะ จะตายห่าแล้วน่ะ จะตายแล้วเอออ่าตายเหี้ยแล้วเห่าด้วยนะตัวเนี้ย เห่าด้วยนะ โคตรเห่าไอ้ โอเคไม่จบไม่สิ้นมาเปิดกูก่อนด้วยไม่จบไม่สิ้นนะมาสิมาสิไม่จบไม่สิ้นนะแปลงร่างก็ได้มา มา มายิงเข้าไปดอกสองพันหกเลยนะเราโป๊กไปเรื่อยๆครับโป๊ก skill หนึ่งอ่ะเพราะ skill หนึ่งมันกว้างเว้ยทุกคน เนี่ยมาโดดปุ๊บโดดโดดหาที่กว้างปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวมันจะรอ skill อย่างเดียวนะคอยดูนะ เห็นปะ มันผลักอย่างเดียวเลย ยิงเข้าไปดียิงเข้าไปดี ตะคุบดีตะคุบดี เอามาดี ยิงเข้าไปดียิงเข้าไปดี <laughs> รู้กูรู้แผนมึงแล้วกูรู้ไต่มึงแล้วมึงจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน <laughs> รู้ไต่มึงแล้วกูไม่เล่นกับมึงแล้วโอ้ เล่นก็ไม่ได้เข้าหัว หนีมาทำอะไรตรงนี้จ๊ะขึ้นท้องฟ้าเหรอเข้าทางดิขึ้นฟ้าเข้าทางดิอย่างเงี้ยขึ้นฟ้าเข้าทางดิผลเสือบอกเลยว่าขึ้นฟ้าได้ด้วย ขึ้นฟ้าเข้าทางดิหนีหนีจังหวะนี้หนีเลือดโลแล้วหนี เลือดโลแล้วยิงเข้าไปก่อนสองพันสี่ หนีครับผมขึ้นฟ้าจะเข้า safe zone หรอจัดไป เข้า safe zone นี่ไงคำรามแล้วยิงอีกหนึ่งดอกครับผมเอาไหมเอาไหมมีใครเอาไหม ได้ค่าหัวอิ่มอิ่ม ใครอะ ใครอะฮัลโหลโบ เอาโดนสวยดิโดนผลพระผลพระหรือเปล่า หรือใครวะใครวะอ้าวไม่ใช่ผลพระเหรอ อ้าวไม่ใช่ไอเนี่ยเอาใช่เว้ยใช่เว้ย นี่คือควงควง นี่ไงครับคาหัวอีกแล้วละแกเด็กกูชอบ ตีมึงแค่ขู่มึงก็ตายแล้ว แค่เดินขู่ก็ตายแล้วตัวเมื่อกี้เนี้ย เห็นปะไม่ต้องทำอะไรครับแค่รอ skill spam skill spam นะครับผมแค่นี้เองนะครับผมในเนี้ยมันไม่มีใครเล่นกับผมเลยเว้ยไปแนวอื่นดิ ยืนทำอะไรกันอะยืนทำอะไรกันอย่าเอ้ยเฮียชิบหายแล้วโมจิอ่าโดนโมจิต่อยไอ้เหี้ยกูตายกูตายเฮ้ยแต่มันต่อยไม่เข้าเลยว่ะเฮ้ยหนีได้เนี่ยผมมีจังหวะหนีอ่าโอเคกูหนี เฮ้ยผมโดนลุมผลพิษกับผลโมจิ มาดิ เอามึงก่อนกันแล้วกันขู่ไว้ก่อน โอ้โหเฮียโมจิมันระเบิด ยิงเข้าไปครับสองพันสี่ ยิงเข้าไปครับสองพันสี่หนีไปไหน เอาสักตัวเอาสักตัว เยอะชิบหายเออเอ้ยมันดึงมันดึงไอ้เหี้ยมันดึงไอ้เหี้ยมันดึง หนีก่อนครับหนีก่อนหนีก่อนไอ้เหี้ยหนีก่อนเอ้ยหนีก่อนแปลงร่าง เออเอ้ยกูแปลงร่างกูโดนต่อยกูโดนกระทืบกูโดนกระทืบไอ้เหี้ยมึงเห่ายังไงไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเห่าชิบหายเออ กูไม่ตายกูบอกเลยกูถึกจัด กูถึกจัดมึงทำไมมึง skill กูไม่ตายใช่ไหมมึง skill กูไม่ตายใช่ไหมเอาไปก่อนเลยหกพันเอาไปก่อนเลยหกพันมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนโมจิมึงอยู่ไหนมึงเรียกผลพิษมึงมาช่วย กูบอกให้มึงเรียกผลพิษเพื่อนมึงมาช่วยไอ้สัตว์เออดึงเข้าไปแล้วดึงกูไปแก้ว ผลพิษไอ้เหี้ยเอาเอาใครก่อนดีวะสัตว์ เออ หลบหลบรู้ไต่มึงแล้วไอ้สัตว์กูรู้ไต่มึงแล้ว กูแค่ไม่โดน skill มึงอ่ะกูก็ไม่ตายหรอกอือหือโดนไปดอกไปหกพัน โดนไปดอกละหกพันเป็นไง พิษควบคุมไอสัตว์ควบคุมอ่ะโอ้โหแม่งยิงพิษใส่ นี่ไงเอาไปพันห้าไอสัตว์ยิงเข้าไปดี นี่ไงกระชุงกระทุงกระทุง เอาไปอีกห้าพันสี่ห้าพันเจ็ดหนีหนีกันกระเจิง เอามึงก่อนเพื่อนมึงทิ้งมึงแล้วเอามึงก่อนไอ้เหี้ยตายโหเมาเมาเมาพิษเมาพิษ <laughs> หนีไปไหนจ้าโมจิหนีไปไหนจ้า สองหนึ่งเอากูไม่ลงหรอกถ้าเกิดกูแปลงร่างแล้วอ่ะเออกูถึกเลยกูถึก แล้วกูถึกอ่ากูหลบกูหลบ <laughs> มาเปิดกูก่อนนะ เปิดก่อนได้ปูดนะเปิดก่อนได้ปูดเออตายครับเออเดี๋ยวเราเข้าไปพิมพ์ easy ครับตามฉบับของเรา สองหนึ่งอ่ะสองหนึ่งหรอสองหนึ่งหรอ ผลพิษมันเล่นยากครับแล้วก็ อ่าอีกอย่างหนึ่งผมไม่รู้ว่าผมเคยเล่นแล้วมันไม่เหมาะกับ พี พี อ่ะอาจจะบางคนอาจจะเล่นเก่งนะแต่ผมว่าผมไม่เหมาะว่ะมันมันมันรู้สึกแปลกๆ easy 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 สองคู่หูดูโอท้าผมออกมาข้างนอกอีกแล้วมันมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว <laughs> มันเราเปิด พี พี พร้อมกันสองคนด้วยอะ <laughs> ท้าผมออกมาข้างนอก เอาก่อนเลยผลพิษหรอผลพิษหรอ ดูดิเพื่อนมึงจะช่วยเปล่าโมจิอ่ะ ดูดิโมจิจะช่วยหรือเปล่า เอ้ยอย่ากดผิดไอ้เหี้ยเอามาดี หนีไปไหนโอ้โหลอยเข้าบ้าน ลอยเข้าบ้านเหรอ ทำตัวเนียนนั่งโต๊ะทำตัวเนียนนั่งโต๊ะ ทำตัวเนียนนั่งโต๊ะเหรอ ทำตัวเนียนนั่งโต๊ะเหรอ มึงทำไมมึงทำตัวเนียนนั่งโต๊ะเหรอเออเออตะคุบแบกเลยสัตว์ทำตัวเนียนนั่งโต๊ะเหรอ ไอ้เหี้ย เพื่อนมึงอีกคนนึงอยู่ไหนโมจิอ่ะ โอเคครับก็อันนี้จะเป็นแนวสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะมาลงเล่นนะครับ ก็แนวนี้ อืมเหี้ยแปลงร่างพระนี่ไงพระแปลงร่างแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยมันโดดใส่เลยว่ะเหี้ยมันมีหมัดกูนหมัดดูดเลือดไอ้เหี้ยพระมีหมัดกูนอย่างถึกอื้อต่อย ดูดิมันตีคลิปแม่งเลือดแม่งเด้ง อย่าอย่าทำกูอย่าทำกู อย่าทำกูแล้วกูหนีแล้วกูหนีเออแล้วกูหนี แล้วกูหนี ดึงครับดึง เอาเอาเอามีเพื่อนมาช่วยมีเพื่อนมาช่วยมีเพื่อนมาช่วยอืมยัดหน้าไปก่อนเลยมีเพื่อนมาช่วย มีเพื่อนมาช่วยครับโดนลุมอีกแล้วจังหวะนี้สองหนึ่งอีกแล้วโอ้ยพระกูเอาตัวล่างก่อนดีไหม เอาตัวล่างก่อนดีกว่า หนีก่อนเฮีย หนีก่อนนะครับจังหวะนี้โอ้ไม่ไหวว่ะมันมันหมัดหมัดดูดเลือดทั้งคู่อ่ะ หมัดดูดเลือดทั้งคู่ถ้าคอมโบไม่ตามมันก็ไปดูดเลือดคลิปได้ไงไม่เป็นไรเราเราเราก็โป๊กไปเรื่อยๆเน้นสนุกกันแล้วกัน เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยอย่าแปลงร่างดิอย่าแล้วยิงเข้าไปครับ สวัสดีโอ้ยมันเปลี่ยนเป็นดาบมันเปลี่ยนเป็นดาบไอ้เหี้ยมันเอาจริงมันเอาจริง มันเอาจริงหนีไปไหนจะหนีไปไหน หนีไปไหน มาหนีไปไหน หนีไปไหนครับดอกสองพันหนึ่งครับผมดอกหนึ่งครับจัดไปก่อนดอกหนึ่ง งามงามเอามึงนี่แหละเพื่อนมึงอยู่ไหนดูด ดูดโอ้โหมันดูดเลือดกูและดูดเลือดกู และดูดเลือดกูและดูดเลือดกูอืม โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ผลอันนี้ <laughs> ผลผีผลผีไอ้เหี้ยผลผีไอ้สัตว์ผลโกรธ ไอ้เหี้ยโกงโกงไอ้โกงจัดผมบอกเลยผลโกดนี่โกงจัดนะถ้าคนเล่นเป็นอ่ะคือตัวปลอมของผลโกดเนี่ยอูดูดเลือดไม่โดน ดูดเลือดไม่โดนงานเข้างานเข้าแปลงร่างก่อนอ่า งานเข้าครับดอกห้าพันแปด คือผลผีอะถ้าเกิดตัวจริงใช้ skill ตัวปลอมก็ใช้ skill นะครับคือโกงมากๆ ยิงเข้าไปครับดอกสองพันหนึ่งครับยิงไปก่อน กูเอามึงก็แล้วกันตัวล่างกูเอามึงก็แล้วกันกูไม่สนกูไม่สนพระแล้วกูเอาตัวล่างนี่แหละ เอาตัวล่างนี่แหละพระปล่อยช่างแม่งเลย พระปล่อยช่างมันครับผมเอาตัวล่าง และผมเอาตัวล่าง และผมเอาตัวล่างหืมมันอาจจะถึกหน่อยนะเพราะว่ามันไปดูดเลือดเลือดคลิปได้นะครับ แล้วผม ขอยัดแปลงร่างเลยก็แล้วกัน อืมอืม อย่ากูไม่ยุ่งกับมึงไอ้นี่หนีเข้าพระอย่างเดียวเลยหนีเข้าพระอย่างเดียวเลยหนีหาพระหลบหลังพระหลบเก่งหลบเก่งไอ้เหี้ยมากับพระ มากับพระเหรอพระนี่กูก็ยิงมากับพระเหรอ หนีไปไหนหนีเก่งเหรอ หนีเก่งเหรอกูสู้กันตั้งนานไม่มีใครมาเหรอวะ อยากได้แบบนัวๆพันเจ็ดครับตะครุบใส่หัว ตะครุบใส่หัวยิงไม่โดนครับยิงมั่วซั่วไปเลยครับจังหวะนี้ตะครุบไปเลยตะครุบไปตะครุบไป เอ้ยโดนดูดไอ้เหี้ยโดนดูดสัตว์เอ้ยมันจะตายห่าอยู่แล้ว ยิงเข้าไปสองพันสามดูดเลือดกูเหรอ ไม่โดนเปิดเปิดเคนเปิดเคนทันเปิดฮาคิทันเหรอ ยิงเข้าไปครับดอกสามพันแปดยิงเข้าไปกูยิงเรื่อยๆอ่ะกูบอกเลย หนีไปไหนหนีไปไหน หนีแก้ว หนีไปไหนวะ อยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ มันหนีเอ้ยมันหายไปเลยอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ มันตายเหรอเมื่อกี้ผมฆ่าเหรอ เมื่อกี้ผมฆ่าได้เหรอวะ มันเกิดใหม่นะเมื่อกี้เนี้ย ผมฆ่าได้เหรอผมฆ่าได้ตอนไหนวะเฮียเนี่ยดูดิ เนี่ยแต่ skill ไม่โดนแสดงว่ามันตายแสดงว่ามันตายเว้ย นี่ไงครับดอกสองพันสามยิงใส่พระ ยิงใส่พระอืม ยิงใส่พระอีกแล้ว เยสมีพระมาช่วยว่ะมีพระแปลงร่างก็พระมันนี่ว่ะ อันนี้ใครอ่ะ มีคนมามั่วด้วยว่ะ มีคนมามั่วด้วยมีคนอ๋อผลน้ำแข็งมามั่วเอาเลยเอาเลยผลน้ำแข็งเอาดิ เอาดิช่วยกันไอสัตว์เมื่อกี้มันลุมกูนานแล้ว ลุมกูนานแล้วอืมอืม ยิงเข้าไป โอ้ยเชี่ยลุมผมยังนานอ่ะผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยผมนานผมปล่อยผมปล่อยยาอูดูดดูดครับดูดดูดของแท้โอ้ตัวปลอม ฉูยเฮี้ยเข้าไปในกีตาร์ พระไอ้เฮี้ยพระไอ้สัตว์พระ อันนี้ตัวปลอมข้างบนตัวปลอม เหลือแค่พระกับไอ้นี่ไอ้น้ำแข็ง แต่น้ำแข็งมันไม่เอากับผมว่ะ มันเอาพระอย่างเดียวเลยนะ พระแม่งโดดสูงจัดโดดสูงจัดสูงจริง สูงจริงพระ ไอ้เหี้ยพระมึงโดดสูงไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยพระโดดอย่างสูง ไอ้เหี้ยพระกระโดดกำแพง <laughs> โดดอย่างสูงไอ้เหี้ยพระโดดอย่างสูง โอ้ดูดิแม่งโดดอย่างสูง โอ้กูไม่เล่นกับมึงก็ได้วะเอาไหมอะเอาไหม เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า เอาไหม ไปหาแล้วเนี่ยเอาไหม ไม่เอาหนีหนีปล่อยซึม ไปหาพระก็ได้วะ ไปหาพระก็ได้วะ อุ้ยเย้ยสองจิตสองใจไม่มีใครเล่นด้วยแล้วว่ะแล้วผมก็ฆ่าใครไม่ได้เลยอ่ะไอ้เชี่ยโดนลุมตั้งนานเย็ดเคไอ้น้ำแข็งมาลัดช็อตไปเลย โอเคครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไปละเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผลเสือเนี่ยบวกกับเผ่าเนี่ยผมบอกเลยว่าโกงมากๆแต่ถ้าเกิดใครที่อยากเล่นแบบสแปมโหดๆนะครับแต่อาจจะบางหน่อยนะครับก็คือผลกรูนเอ่อเผ่ากรูนนะครับผม อ่ะส่วนที่แบบอยากเล่นแบบเสือไวๆนะครับก็เป็นอ่าเผ่ามิ่งนะครับแต่ผมเล่นเนี่ยเป็นถึกนะครับเพราะว่าเล่นเป็นปลานะครับมันจะมีเกาะเห็นไหมตอนผมแปลงร่างมันจะมีเกาะสีฟ้านะครับคือมันโดนลุมมันจะไม่ตายนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเล่นเป็นเกาะซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้เล่น damage เลยนะครับสำหรับผลปลาไอ้สำหรับอ่า วี สี่ ปลานะครับผมแทบจะไม่ใส่ damage ให้เลยนะครับตอนแปลงร่างนะครับใส่แต่เกราะนะครับผมไปละไว้เจอกัน